ถ้าท่านไม่อยากเกิดอุบัติเหตุ ไม่อยากซ่อมรถบ่อย ห้ามใช้รถสีนี้เป็นอันขาดเลยครับ เอ๊ะ เราซ่อมรถบ่อยหรือเปล่า เรามีปัญหาเรื่องรถหรือเปล่านะครับ ถ้ามีลองดูนะครับว่าท่านได้ใช้สีรถที่ต้องห้ามเหล่านี้หรือเปล่า แยกเป็นวันดังนี้เลยนะครับ ท่านเกิดวันอะไร ห้ามสีอะไรจดเอาไว้เลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ท่านห้ามใช้สีแดง แล้วก็สีทองเป็นอันขาดเลย อันนี้ห้ามเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นกาลกินีอย่างมากๆเลยกาลกินีทำให้ท่านดวงซวย มีแต่เรื่องร้ายๆนะครับ ต่อมาครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ท่านห้ามใช้สีขาวแล้วก็สีเหลืองครับ ตรงนี้ห้ามเลย เพราะถ้าใช้แล้วเนี่ยดวงจะตก ดวงจะไม่ดี จะมีรายจ่ายเยอะ จะเก็บเงินไม่อยู่ เงินทองจะรั่วไหล มีปัญหาชีวิต บางคนมีหาถึงเรื่องความรักเลยนะฮะ ท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ห้ามเลยคือสีชมพู ห้ามใช้เลยนะครับ ถ้าใช้แล้วเนี่ยเงินทองรั่วไหล สุขภาพไม่ดี มีปัญหาความรัก มีปัญหาหนี้สินเงินออกมากกว่าเข้าแน่นอนนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ท่านห้ามใช้สีม่วง สีดำ สีเทานะครับ ถ้าท่านใช้สามสีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเงินมีเท่าไหร่เนี่ยเก็บไม่อยู่เลยแหละครับ มีปัญหาชีวิตเรื่องเงินเรื่องทองตลอดหมุนเวียนการเงินตลอดเครียดความรักก็มีปัญหาเรียกได้ว่าเกิดเหตุร้ายๆนะอุบัติเหตุด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ห้ามสีเทาและสีดำเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าท่านไม่อยากดวงซวยไม่อยากเงินรั่วไหลไม่อยากมีปัญหาความรักไม่อยากป่วยไม่อยากอุบัติเหตุ ห้ามสีเทาและสีดำเป็นอันขาดเลยนะครับ วันเสาร์ครับห้ามใช้สีเขียวอย่าไปยุ่งเลยนะครับ ถ้าท่านใช้ท่านจะพูดจาผิดหูคนมากเลย ติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จ การเงินก็มักจะมีปัญหาได้เงินก้อนใหญ่มาก็อยู่ไม่นาน ถูกคนอื่นนินทาว่าร้าย มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบปากระบบเหงือกระบบฟัน ตรงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ ต่อมาเลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ห้ามใช้สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินเลยนะครับ ถ้าท่านใช้สีฟ้าสีน้ำเงินปัญหาความรักท่านจะมีอย่างหนักเลย การเงินความรักท่านมีปัญหาอย่างหนักๆติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จ โดยเฉพาะจะเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ห้ามสีฟ้าและสีน้ำเงินเด็ดขาดเลย อย่าได้ใช้เลยทีเดียวนะครับ